สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้นะคะพบกับชวนชมชั้นเดียวนะคะ ไม้โบราณ เหลืองมหามงคลนะคะ สวยมาก สวยมาก ดอกเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะสูง อ่า ไม้โบราณนะคะ ต้นนี้ก็อายุอานามก็นานหลายปี อ่ะ แล้วก็หัวใหญ่ค่ะ หัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ตัดกิ่งไปนะคะ เขาก็แทงนะคะ แทงกิ่งใหม่ออกมาให้เรานะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ตรงนี้เคยมีดอกมาแล้วนะคะ มีดอกมาแล้ว กิ่งแตกหักเขาก็แทงกิ่งแล้วก็ให้ช่อดอกออกมานะคะ ดอกนี่เป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะคะ ดอกดกมากๆเลย ดอกมาเยอะจริงๆค่ะ รอบนี้ก็บานนะคะ บานให้ได้ชมเยอะมากๆเลยนะคะ เหลืองมหามงคล สวยค่ะ สวยมากเลย ต้นนี้สูงนะคะ ต้นนี้สูง อ่า ถ้าไปนะคะก็ใช้รังต่อกันที่สองใบนะคะ ดอกดก ดอกดกมากๆเลย
แม่วันนี้บอกว่าจะไปส่งของไง
เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึง ดอกนะคะ เยอะมากเลย ดอก ดอกดกค่ะ ดอกดก ใบเรียวนะคะ ใบเรียว อ่า กระดูกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ สวยๆเลย ต้นนี้ ใช้รังต่อที่สองใบนะคะ ค่าจัดส่ง สองร้อย บาทนะคะ อ่า ต้นนี้เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อ่า เป็นไม้เก่าแก่นะคะ ใครที่สนใจโทรหานุชได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ